Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ออกเงินฝากประจำ 14 เดือนแบบขั้นบันได เดือนที่ 1-5 อัตราดอกเบี้ย 2.375% ต่อปี เดือนที่ 6-10 อัตราดอกเบี้ย 3% ต่อปี เดือนที่ 11-12 อัตราดอกเบี้ย 3.75% ต่อปี และเดือนที่ 13-14 อัตราดอกเบี้ย 4% ต่อปี เปิดบัญชีครั้งแรกและฝากขั้นต่ำ 10,000 บาท เริ่มฝากได้ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ส่วนบลจ.ธนชาตเสนอขาย 2 กองทุน ได้แก่กองทุนเปิดธนชาตพันธบัตรรัฐคุ้มครองเงินต้น 4 ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไทย เงินฝากประจำผลตอบแทน 1.95% ต่อปี เสนอขายแล้วนะคะ ถึงวันที่ 19 มกราคม 2558 ส่วนอีก 1 กองทุนได้แก่กองทุนเปิด ธนชาต Fixed Income 6M68 อายุ 6 เดือน ลงทุนในเงินฝากธนาคารในต่างประเทศ หุ้นกู้ระยะสั้น ตัวแลกเงิน ผลตอบแทนประมาณ 2.5% ต่อปี เสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 มกราคม 2558 ด้านบลจ. MFC เปิดขายกองทุนเปิด MFC กาญจนาทรัพย์ 6 ซีรีส์ 29 ลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศ ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 2.6% ต่อปี เสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 19 มกราคม 2558 ค่ะ และธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ SME Bank เปิดประมูลขายหนี้ประเภทเช่าซื้อและ leasing เช่นรถแท็กซี่ รถตู้ รถบัส หัวลากหรือหางลาก เครื่องจักรและเรือ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 29 มกราคม 2558 ในเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ